นิทานธรรม พระเจ้า500ชาติ เรื่อง ขุดบ่อน้ำในทะเลทราย ในครั้งก่อนโน้น มีพ่อค้าเกวียนคนหนึ่งกับบริวาร คุมเกวียน500เล่มไปค้าขาย ได้ไปถึงทะเลทรายอันมีระยะทางไกลถึง60โยชน์ จึงให้บรรทุกน้ำบรรทุกฟืนไปให้เพียงพอ พอไปถึงทะเลทรายก็ให้ออกเดินทางเฉพาะกลางคืน เช้าขึ้นก็ให้หยุดพัก เพราะกลางวันร้อนนักไปไม่ได้ พอออกเดินทางไปได้59โยชน์แล้ว ยังเหลืออีกโยชน์เดียวก็จักไปพ้น จึงสั่งให้พวกบริวารทิ้งน้ำทิ้งฟืนเสีย แล้วให้ออกเดินทางต่อไป แต่คนนำทางที่อยู่เกวียนลำหน้าง่วงนอนก็เลยผล็อยหลับไป โคได้พาเกวียนวกกลับคืนข้างหลังจนตลอดคืน เช้าขึ้นจึงรู้ตัว พ่อค้าเกวียนจึงให้หยุดพ้นดังนี้แล้ว พ่อค้าเกวียนจึงมาคิดว่า ถ้าเราทิ้งความเพียรคราวนี้ก็จะตายกันหมดทั้งคนทั้งโค จึงได้เที่ยวออกเดินวกเวียนวนไป จนกระทั่งเย็น จึงได้พบกอหญ้าใหญ่ก้อนหนึ่ง ขึ้นอยู่ที่ทะเลทราย จึงคิดว่าใต้กอหญ้านี้คงจะมีน้ำอยู่ข้างล่างเป็นแน่ จึงให้บอกบริวารขุดลงไป แต่เมื่อขุดลึกลงไปประมาณ60ศอกก็พบแผ่นหินอยู่ข้างล่าง คนทั้งหลายก็หมดหวัง พ่อค้าเกวียนจึงลงไปหมอบเอียงหูฟังที่แผ่นหิน ก็ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ข้างล่าง จึงบอกคนใช้คนหนึ่งซึ่งแข็งแรงกว่าคนอื่นว่า ลูกเอ๋ยเจ้าอย่าท้อใจไปเลย จงเอาแท่งเหล็กกระทุ้งแผ่นหินนี้ให้แตก พวกเราก็จะได้กินน้ำ คนใช้ก็กระทำตามได้พยายามกระทุ้งแผ่นหินอยู่หลายครั้ง จนแผ่นหินปลิแตกท่อน้ำก็พุ่งขึ้นมา คนและโคก็ได้กินและอาบตามสบาย แล้วพ่อค้าเกวียนนั้นก็ให้ปักธงเป็นเครื่องหมายไว้ คณะพ่อค้าก็ได้ออกเดินทางไปค้าขายต่อไป มาชาติสุดท้าย คนใช้นั้นได้มาเกิดเป็นพระภิกษุองค์หนึ่ง หัวหน้าพ่อค้าเกวียนก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า จบเรื่องนี้ในวันนุปตะชาดกเอกนิบาตเท่านี้ นิทานเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า ความไม่ย่อท้อเป็นเหตุให้ได้ผลดี เข้าในหลักธรรมพระบาลีว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ อันว่าบุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร